เล่าเรื่อง by LEMON INDY ตอนสาบสมิง EP. ยี่สิบแปด ชานนท์เพิ่งจะล้มตัวลงนอนยังไม่ทันที่จะหลับดีเขายังแว่วเสียงพูดคุยกันของวันชัยกับลูกน้องซึ่งลุกขึ้นมาเฝ้ายามต่อชายหนุ่มนอนหันหลังให้ผนังถ้ำ เขาง่วงจนตาจะปิดแต่ก็นอนไม่หลับคล้ายกับมีความรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องมองอยู่ตลอดเวลาเขาพลิกตัวกระสับกระส่ายไปมาจนกระทั่งได้ยินเสียงของวันชัยพูดขึ้นคุณจอมภพจะไปไหนครับฉี่ ถ้างั้นให้เจ้าชายไปเป็นเพื่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วเสียงทั้งหมดก็เงียบไปตอนนี้เองที่ชานนท์หลับไปได้หน่อยหนึ่งก่อนจะถูกมือสากข้างหนึ่งเขย่าปลุกอย่างรวดเร็ว น้ำเสียงตื่นเต้นตกใจดังมาจากเจ้าของมือนั้นเร็วเข้าผู้ช่วยไอ้สมิงมันลากเจ้าชายไปกินแล้วชานนท์ลืมตาโพลงขึ้นทันทีเขามองไปรอบๆแล้วก็พบภาพของจอมภพนั่งกอดเข่าตัวสั่นเสื้อของเขาขาดรุ่งริ่ง ตามเนื้อตัวมีแต่รอยเลือดชายหนุ่มปราดเข้าไปตอนนี้ทุกคนตื่นกันหมดแล้วแม้แต่นายทหารที่บาดเจ็บกองไฟถูกจุดลุกสว่างโพลงเกิดอะไรขึ้นครับคุณภพเสือจอมภพตอบเสียงเบาเขาหน้ายังมีแววตกใจ มันลากลูกน้องคุณไปตอนที่ผมกำลังฉี่อยู่ไกลจากที่นี่ไหมครับไม่ไกลเลยแนวก้อนหินไปหน่อยเดียวชานนท์ขยับตัวจะไปตรวจดูแต่วันชัยดึงแขนเอาไว้ไม่มีประโยชน์ครับผู้ช่วยชายคงตายเรียบร้อยแล้วไปตอนนี้ก็อันตรายเปล่าๆผู้ช่วยหนุ่มนิ่งขรึมสถานการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาคิดทบทวนกลับไปกลับมาอย่างตัดสินใจไม่ถูกพรุ่งนี้เช้าค่อยไปตามหาศพครับ หลังจากนั้นเราต้องรีบเดินทางกลับเพื่อขอกำลังเพิ่มเติมผมว่ามันเริ่มจะไม่ปลอดภัยแล้วครับแล้วคุณขวัญล่ะเราต้องกลับไปปรึกษากับหัวหน้ากันก่อนครับจอมภพโพล่งขึ้นขัดวันชัยใครจะกลับก็เชิญ แต่ผมจะไปตามหาน้องสาวผมต่อผมไม่กลับอยู่แล้วคุณภพไม่ต้องห่วงชานนท์คิดอยู่ครู่เดียวแล้วจึงพูดขึ้นเอาอย่างนี้พี่ชัยพรุ่งนี้พี่ชัยพานายทหารที่บาดเจ็บกลับไปเอาลูกน้องไปด้วยสักสองคน ผมกับพวกเราที่เหลือจะตามหาคุณขวัญต่อแล้วพี่ชัยค่อยพาพวกเรามาเพิ่มเติมอีกแต่ว่าไม่มีแต่ครับที่ผมตัดสินใจแล้วครับ เมื่อเห็นว่าชานนท์พูดอย่างเข้มแข็งวันชัยก็ได้แต่รับคำเสร็จเรื่องราวต่างๆแล้ว ชานนท์ก็กำชับเวรยามอีกเล็กน้อยก่อนจะล้มตัวลงนอนที่เดิมคราวนี้เขาหลับสนิททันทีที่หัวถึงหมอนอากาศตอนใกล้รุ่งเหน็บหนาวบาดลึกชานนท์พลิกตัวตื่นสั่นสะท้านด้วยลมหนาวกองไฟมอดโทรมจนแทบจะดับสนิทแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจึงดูดำมืดไปหมดชายหนุ่มขมวดคิ้วแล้วยกตัวครึ่งนั่งครึ่งนอนพยายามเพ่งสายตามองค์ไปโดยรอบสังหรณ์ร้ายแล่นพ่านทั้งตัวเวรยามไม่ควรจะหลับยามในเวลาที่อันตรายเช่นนี้ แต่ชายหนุ่มก็ยังไม่ทันที่จะได้ทำอะไรหรือบอกใครเจ้าเสือสมิงก็จู่โจมมันกระโจนข้ามกองไฟอ่อนแสงหมายฉีกร่างของเขาเป็นชิ้นกลิ่นสาบสางลอยอบอวนชานนท์กลิ้งหลบได้ กรงเล็บของมันจึงทะลวงเข้าเต็มกระเป๋าเป้ที่เขานอนแทนหมอนเขาตะโกนร้องขึ้นพร้อมกับที่เสียงของมันเองก็แผดลั่นขึ้นเช่นกันร่างของเสือร้ายกระเด็นประหนึ่งถูกแรงผลักมันล้มลิ้งคลุกฝุ่นสะเก็ดไฟกระจายวูบวาบ ตอนนี้ทุกคนตื่นหมดแล้วนายทหารคนหนึ่งหยิบปืนประจำตัวขึ้นมาได้ก็กราดยิงทางหน้าถ้ำด้วยความตกใจหลายคนหมอบลงกับพื้นเอามืออุดหูเอาไว้ แต่กระนั้นเสียงปืนก็ยังคงดังสะเทือนเลือนลั่นเขายิงออกไปหลายนัดแต่ดูเหมือนว่าเสือตัวนั้นจะไม่เป็นอะไรเลยมันเดินย่างสามขุมเข้ามาจนใกล้แล้วตวัดตบด้วยกรงเล็บเต็มแรงเสียงปืนหยุดกระทันหันนายทหารคอหักจนแทบหมุนได้รอบ เสือสมิงส่งเสียงคำรามดังกึกก้องสะกดจนทุกคนแน่นิ่งไป ชานนท์เองก็หยุดนั่งนิ่งไม่ขยับเคลื่อนไหวเจ้าสัตว์ร้ายกวาดตาสีแดงอมเหลืองเข้มมาทางเขาด้วยความมุ่งร้าย มันเดินก้าวผ่านคนอื่นซึ่งอยู่ในลักษณะที่แตกต่างกัน ทว่าสิ่งที่เหมือนกันคือไม่มีใครขยับตัวแล้วก็เหมือนมีเสียงหนึ่งดังขึ้นในอนุสติของชายหนุ่มมีดอาคมเขาพลันได้สติกลิ้งตัวไปที่เป้ประจำตัว กระชากมีดโบราณเล่มนั้นออกมากำแน่นแสงสว่างเรืองรองจากใบมีดอาบไล้ทั่วบริเวณโถงถ้ำเสือสมิงชะงักเท้าอย่างหวาดหวั่นมันถดถอยขณะที่ชายหนุ่มเปลี่ยนท่าเป็นนั่งคุกเข่าและกำลังจะยืน เจ้าสัตว์ปีศาจคำรามแล้วตัดสินใจฉับพลันมันกระโจนเข้ามาหาเขาชานนท์เสือกมีดออกไปรู้สึกเหมือนปลายมีดจะสัมผัสโดนร่างของมันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่เสือสมิงกลับร้องคำรามด้วยความเจ็บปวดทรมาน ร่างของมันลอยผ่านข้ามหัวแล้วหล่นตุ๊บอยู่ด้านนอกของถ้ำเลือดสีออกคล้ำกระเซ็นไปทั่วผู้ช่วยหนุ่มรีบหันหน้าตามหมายจะเผด็จศึกแต่มันก็เหมือนนกรู้ลุกขึ้นแล้วโจรเข้าพุ่มไม้มืดทึบหายตัวไป ตอนนั้นเองที่ทุกคนได้สติกลับคืนมาอีกครั้งวันชัยรีบเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็วใบหน้าของเขายังคงแสดงอาการตกใจเป็นยังไงบ้างครับผู้ช่วยผมไม่เป็นอะไรพี่ชัย เร็วช่วยกันก่อไฟแล้วตรวจดูว่ามีใครเป็นอะไรหรือเปล่ากองไฟถูกก่อขึ้นอย่างว่องไวตามคำสั่งของเขาชานนท์สำรวจผู้บาดเจ็บแต่นอกจากนายทหารที่เสียชีวิตแล้วทุกคนยังคงอยู่เหมือนเดิม ถึงแม้ว่าจะหน้าซีดด้วยความกลัวก็ตามคุณจอมภพหายไปไหนเสียงใครสักคนดังขึ้นชานนท์หันขวับมองสำรวจยังบริเวณที่จอมภพนอนทันทีว่างเปล่าเหลือเพียงแต่ถุงนอนเท่านั้น พี่ชายของจอมขวัญหายไปเสียแล้ว จอมขวัญมองภาพเหล่านั้นด้วยความตกใจหล่อนเจ็บปวดหัวใจแทบจะขาดวินาทีที่เจ้าสมิงจะตะครุบตัวชานนท์ภาพในกองไฟเริ่มเลือนหายทีละน้อยจนกระทั่งเหลือเพลิงเปลวไฟธรรมดาเป็นไปไม่ได้ สารทูลในร่างกายของชัชวาลพึมพำกับตนเองเขามองภาพมีดอาคมเล่มนั้นด้วยสายตาที่แสดงถึงความหวาดกลัวเป็นไปไม่ได้มีดศักดิ์สิทธิ์ไปอยู่กับเจ้าอรชุนได้ยังไงจอมขวัญยิ้มมุมปากมองดูสารทูลด้วยสายตาสมเพช วาระสุดท้ายของคนเลวอย่างแกใกล้มาถึงแล้วสารทูลขมวดคิ้วพูดเหี้ยมเกรียมมันยังไม่จบถึงมีดศักดิ์สิทธิ์จะอยู่กับอรชุนข้าก็ไม่กลัวถึงเวลาเดินทางต่อแล้วอีกไม่นานเราจะเข้าเขตแดนของสุวรรณคร เขาหยุดพูดครู่หนึ่งแล้วใช้สายตาประหลาดมองจอมขวัญหญิงสาวสยิวกายอย่างหวาดกลัวข้ามีวิธีที่จะขยี้เจ้าอรชุนกับพวกของมันแต่ว่าตอนนี้เจ้าจง หลับไปซะหลับเพื่อที่จะตื่นขึ้นมาปลดปล่อยข้าจอมขวัญรู้สึกมึนงงเล็กน้อยแล้วหล่อนก็หมดสติทันทีที่สิ้นคำพูดนั้นแต่ทว่าร่างกายของหล่อนกลับลุกขึ้นยืนแล้วเริ่มออกเดินตามร่างเบื้องหน้าต่อไป เสียงครางต่ำอย่างเจ็บปวดดังมาจากแนวไม้หนาทึบวันชัยได้ยินเสียงนั้นเป็นคนแรกเขาบอกให้ทุกคนเงียบเสียงลงฟังสิแล้วชานนท์รวมถึงทุกคนที่เหลือก็ได้ยินเสียงนั้นเสียงที่แสดงความเจ็บปวดทรมานดังแว่วมาตามลม เจิมพูดเสียงสั่นๆสมิงตัวนั้นวันชัยขมวดคิ้วหันมองทางหัวหน้าเขาชานนท์พยักหน้าไปดูกันพี่ชัยแล้วเขาก็หันไปสั่งให้ลูกน้องกับนายทหารอีกคนเฝ้าศพและคนเจ็บไว้ก่อนจะพยักหน้าให้วันชัยนำทาง พิทักษ์ป่าหนุ่มใหญ่ถอนหายใจเฮือกลุกขึ้นแล้วเปิดไฟฉายลำแสงไฟขับไล่ความมืดมิดออกไปได้บ้างเล็กน้อยทั้งสามคนเดินตามเสียงนั้นบางครั้งมันดังขึ้นอย่างประหลาด บางครั้งก็เงียบจนแทบไม่ได้ยินหลังจากเดินตามด่านสัตว์เล็กๆมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรวันชัยก็หยุดชะงักเท้าสาดไฟฉายไปอย่างไม่เชื่อสายตาเบื้องหน้านั้นพื้นดินยุบลงเป็นหลุมใหญ่ลึกประมาณสองเมตร แต่อาณาเขตปากหลุมไม่ได้กว้างมากนักเพียงประมาณสามเมตรเท่านั้นเขาลองส่องไฟฉายไปยังก้นหลุมแล้วจึงเห็นเงาร่างที่กำลังยกมือขึ้นบังแสงไฟ จอมภพนั่นเองพี่ชายของจอมขวัญดูอ่อนเพลียอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนั้นตามร่างกายยังมีบาดแผลเลือดแดงฉานจนย้อมสีเสื้อชานนท์ป้องปากตะโกนถามทันทีคุณจอมภพเป็นอะไรหรือเปล่าครับร่างนั้นโบกมือให้แต่คล้ายไม่มีแรงที่จะตอบ ผู้ช่วยหนุ่มหันมามองคนทั้งสองแล้วกวาดตามองตามขอบหลุมนั้นเขามองเห็นทางสายเล็กซึ่งคาดว่าเกิดจากพวกสัตว์ป่าเดินขึ้นลงลงไปทางนั้นแล้วเอาตัวคุณจอมภพขึ้นมาเจิมจะขยับตัวทำตามคำสั่งแต่วันชัยดึงแขนไว้ เขาพูดเสียงต่ำแววตาตึงเครียดผู้ช่วยแน่ใจใช่ไหมว่ามันจะไม่ใช่สมิงตัวนั้นชานนท์เองก็งานไปเหมือนกันเขาลืมสนิทเรื่องเจ้าเสือผีที่เพ่นหนีไปใช่แล้วมันอาจจะจำแลงกายมาเป็นจอมภพก็ได้ เขามองพี่ชายจอมขวัญอีกรอบแต่จอมภพก็ยังคงดูเหมือนเดิมแล้วพี่ชายจะให้ทำยังไงเราช้าไม่ได้นะพี่ขืนช้าคุณจอมภพแย่แน่วันชัยครุ่นคิดแต่เจิมกลับพูดขึ้นจุดไฟใช่แล้วโยนไฟแซกให้เขาจุด ถ้าจุดได้ก็เป็นคนแต่ถ้าไม่ได้พิทักษ์ป่าหนุ่มยิ้มเหี้ยมเกรียมชานนท์พยักหน้าเพราะไม่เห็นวิธีที่ดีกว่านั้นเจิมเป็นคนโยนไฟแซกอันหนึ่งลงไปตกบนหน้าอกของชายหนุ่มพอดีจอมภพมองอย่างไม่เข้าใจ คุณจอมภพลองจุดไฟอันนั้นดูก่อนครับวันชัยตะโกนบอกแล้วประทับปืนนิ่งเขาเล็งไปยังร่างของจอมภพพี่ชายจอมขวัญดูหัวเสียเล็กน้อยตามประสาคนอารมณ์ร้อนแกคิดว่าฉันเป็นสมิงเพื่อความมั่นใจครับเร็วคุณจอมภพ ถ้าคุณไม่จุดผมยิงจอมภพมองด้วยดวงตาที่ชานนท์บอกกับตัวเองว่าช่างน่ากลัวมันดูอาฆาตมาตร้ายชายหนุ่มหยิบไฟแซกอันนั้นขึ้นมาด้วยมืออันสั่นเทาเขาพยายามจุดอยู่สามรอบรอบที่สี่ถึงจุดติด เปลวไฟดวงน้อยสว่างขึ้นเร็วพวกเราช่วยกันเอาตัวคุณจอมภพขึ้นมาทั้งหมดแทบจะวิ่งลงไปช่วยเหลือคลุกคลักกันอีกเพียงเล็กน้อยก็ช่วยกันนำร่างของจอมภพขึ้นมาได้ พี่ชายของจอมขวัญเจ็บบริเวณข้อเท้าผนวกกับอาการอ่อนเพลียไม่เกินครึ่งชั่วโมงต่อจากนั้นทั้งหมดก็กลับเข้ามาสู่ถ้ำอันเป็นที่พักแรมอีกครั้งหนึ่งชานนท์เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นคร่าวๆให้พี่ชายของจอมขวัญฟัง เกือบจะตลอดเวลาจอมภพมักจะเหลือบมองศพของนายทหารอยู่เสมอคุณจอมภพครับแล้วคุณออกไปที่นั่นได้ยังไงผู้ช่วยหนุ่มถามขึ้นหลังจากจบเรื่องเล่าของเขาแล้วจอมสูดลมหายใจลึกมองรอบด้าน เขามั่นใจว่าอย่างน้อยที่สุดดวงตาของวันชัยดูไม่เป็นมิตรมันปนเปทั้งความระมัดระวังและความหวาดกลัวผมเห็นจอมขวัญเพียงประโยคแรกก็ทำให้ชานนท์และทุกคนสะดุ้งคุณเห็นคุณขวัญใช่ เขาหยุดเล็กน้อยเหมือนทบทวนความจำผมจำไม่ได้ว่ากี่โมงรู้แค่ว่ากองไฟมอดแล้วมันมืดไปหมดทุกหนทุกแห่งแต่นอกถ้ำตรงแนวป่านั่นจอมภพชี้ไปที่เงาตะคุ่มของต้นไม้ผมเห็นว่ามีแสงบางอย่างมันไม่ได้สว่างจ้า ออกจะนวลนวลตาด้วยซ้ำผมหลับตาแล้วลืมใหม่แสงก็ยังอยู่ผมเลยลุกออกไปดูแล้วผมก็เห็นจอมขวัญผมตะโกนเรียกแต่เหมือนว่าน้องสาวผมไม่ได้ยินขวัญเดินมุ่งหน้าไปทางป่านั่นผมเลยรีบลุกขึ้นแล้วตามไปไม่น่าเชื่อ วันชัยพูดสอดใช่แต่ตอนนั้นผมคิดอะไรไม่ออกพอเห็นขวัญเดินผมก็วิ่งตามแต่วิ่งยังไงก็ตามไม่ทันแล้วช่วงหนึ่งผมถึงได้สังเกตว่าด้านหน้าของจอมขวัญเหมือนจะมีคนเดินนำหน้าอยู่ แต่มันมืดเกินไปผมเลยเห็นไม่ชัดว่ามันเป็นใครชัชวาลเหรอผมไม่แน่ใจแต่พอตามไปได้สักระยะทั้งขวัญทั้งแสงก็หายไปหายเหมือนว่าไม่เคยมีอะไรทั้งนั้นตอนนั้นเองที่ผมได้ยินเสียงปืนจากที่นี่จอมภพหยุดหายใจ เขายังคงอ่อนเพลียจากการตกลงไปในหลุมผมเลยรีบกลับมาแต่มันมืดเกินไปผมก็เลยร่วงลงไปนอนในหลุมนั่นเรื่องของผมก็มีแค่นี้แหละชานนท์พยักหน้าสบตากับวันชัยผมว่าคุณจอมภพพักผ่อนก่อนดีกว่าครับ พรุ่งนี้เช้าเราค่อยไปดูกันว่ามีร่องรอยของคุณจอมขวัญจริงหรือเปล่าพี่ชายหญิงสาวไม่ตอบอะไรเขาหลับตาลงน้ำตาหยดหนึ่งไหลออกทางหางตาทั้งหมดแยกย้ายกันพักผ่อนวันชัยกับเจิมรับอาสาเฝ้ายามตลอดคืนที่เหลือ กองไฟลุกโพลงขึ้นอีกครั้งพระเพลิงขับไล่ความน่าหวาดหวั่นของค่ำคืนออกไปพี่ชัยคิดว่ายังไงเรื่องคุณจอมภพเจิมถามขึ้นลูกพี่ของเขาเหลือบมองทางจอมภพซึ่งนอนขดตัวหลับสนิทไม่รู้เหมือนกัน แต่คุณจอมภพจุดไฟได้นั่นสิตามตำราเขาบอกว่าสมิงจุดไฟไม่ได้ทำไมถึงจุดไม่ได้ล่ะพี่มันกลัวไฟหรือไงเขาหัวเราะหือหยิบมดตัวหนึ่งจากต้นคอโยนเข้ากองไฟอุ้งตีนเสือมันจะใช้จุดไฟได้ยังไงวะ มันไม่ใช่มือแบบคนเรานะเว้ยงั้นแสดงว่ามันไม่กลัวไฟ มันเป็นเสือผีคงไม่กลัวไฟธรรมดาแบบนี้หรอกแล้วทั้งคู่ต่างก็เงียบงันจมอยู่ในความคิดของตัวเอง เสียงแมลงและสัตว์กลางคืนร้องระงมอันเป็นลักษณะปกติวิสัยของผืนป่าใหญ่ถึงยังไงเราก็ต้องคอยจับตาดูคุณจอมภพเอาไว้ข้าว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาวันชัยพูดเบาๆอดไม่ได้ที่จะมองจอมภพอีกครั้ง ชายหนุ่มยังคงหลับสนิทได้พี่ชัยจิ มารับคำแล้วเงียบไปรุ่งเช้าทั้งคณะตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อากาศยามเช้าสดชื่นแจ่มใสลมหนาวพัดเอื่อยเฉื่อยทุกคนกินอาหารเช้าตอนแปดโมงตรงพักอีกครึ่งชั่วโมง ชานนท์ก็ชวนทุกคนออกไปตรวจหาร่องรอยของจอมขวัญแต่เนื่องด้วยดินบริเวณนั้นค่อนข้างแข็งประกอบกับมีก้อนหินจำนวนมากจึงทำให้ไม่ได้ร่องรอยยืนยันคำพูดของจอมภพ เจิมยังค้นพบเลือดกองใหญ่สีคล้ำเข้มหลังพุ่มไม้อีกด้วยเลือดสมิงวันชัยพูดแล้วเงียบเสียงเดินหากันอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงเมื่อแน่ใจว่าไม่พบอะไรเพิ่มเติมชานนท์จึงเรียกรวมทุกคนที่โถงถ้ำเพื่อประชุม เราจะทำตามที่ตกลงกันไว้เมื่อวานจะมีหนึ่งชุดเดินกลับไปขอความช่วยเหลือส่วนคนอื่นๆก็จะตามหาต่อไปเขาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่นเกินกว่าใครจะขัดค้านทุกคนจำเป็นต้องทำตามคำพูดของเขา เจ้าหน้าที่ทหารลองใช้วิทยุสื่อสารดูแล้วในตอนเช้าตรู่แต่ก็ไม่สามารถติดต่อใครได้มีเพียงเสียงซ่าซ่าดังเท่านั้นวันชัยตัดสินใจเด็ดขาดเขายกมือขึ้นผมจะไปกับเข็มช่วยเองครับผมชำนาญเส้นทางมากที่สุด ชานนท์มองหน้าลูกน้องของเขาครู่หนึ่งแล้วพยักหน้างั้นผมพี่ชัยและเจิมจะตามหาต่อส่วนคุณจอมภพนายทหารทั้งสองท่านต้องวงเดินทางกลับผมจะให้น้องชายคนนี้นำทางทุกคนเข้าใจดีแต่พี่ชายจอมภพขัดขึ้นผมไปด้วย แต่คุณจอมภพบาดเจ็บแผลเล็กน้อยผมไปได้เขาหยุดดูสีหน้าของชานนท์ถ้าคุณไม่ให้ผมไปผมก็จะไปเองคนเดียวในที่สุดชานนท์ก็ยอมแพ้ความดื้อดึงของเขาได้ครับงั้นเราสี่คนจะเดินทางต่อ ส่วนคนที่เหลือกลับ งั้นไปเตรียมตัวเถอะครับไม่เกินสิบห้านาทีทุกคนก็พร้อมออกเดินทางนายทหารบาดเจ็บเดินขยกโดยใช้ไม้ค้ำตัวได้แล้วชานนท์เดินไปสั่งลูกน้องของเขานายรีบกลับไปพาคนมาช่วยฉันจะมุ่งหน้าไปหุบสมิง ถ้าได้คนแล้วให้ตามไปทางนั้นอย่างเดียวเข้าใจไหมครับผู้ช่วยพิทักษ์ป่าหนุ่มรับคำหนักแน่นก่อนจะพาทหารทั้งสองคนแยกจากไปนายทหารโบกมือให้เขาชานนท์โบกตอบเพียงครู่เดียวพวกเขาก็ลับตา ชายหนุ่มหันมามองวันชัยซึ่งกำลังรออยู่ก่อนแล้วไปกันเถอะพี่ชัยผู้ช่วยจะไปทางไหนครับหุบสมิงชานนท์ตอบเคร่งขรึมมุ่งตรงไปหุบสมิงเลยพี่แม้จะไม่เข้าใจถึงเหตุผลแต่วันชัยก็เริ่มต้นนำทาง ชานนท์เงยหน้ามองฟ้าเล็กน้อยแล้วเดินตามไปเขารู้สึกว่าหญิงสาวจะไปยังสถานที่นั้นเรื่องราวและจุดจบทั้งหมดกำลังรอเขาอยู่ที่นั่นหุบสมิงอาณาเขตของคนตายรอติดตามตอนต่อไปขอบคุณที่ฟังมาจนจบ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา